สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ได้หยังเฮ้ย
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มจ้า
มื้อนี้ ได้เป็นเห็ดเข็มครับมื้อนี้ เห็ดเข็มราดน้ำซอสบ่หรือราดหยังโอ้
ราดซอส
เบิ่งยกให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อยก่อนครับ กินคำใหญ่ๆเอาแบบติดคอเลยมื้อนี้ น้องวุ้นน้องวาย
ปาด
แกมกับผักกรอบๆแน่ครับเป็นอันนี้ก็สิเป็นผักหยังน้องวุ้นรู้จักบ่
ผักคะน้า
น่าเอ้ยวายรู้จักดอกคะน้าครับคะน้าหวานๆมีโหระพาหอมมาพร้อมแล้วมื้อนี้มาพี่น้องมาบ่หลายจักหน่อยน้องวุ้นสิว่าหิวข้าวว่าซั่นจัดเลยครับแซ่บๆเลยครับลงมือได้
พ่อดำลืมหมักแตง
บ่ได้ว่าแต่บักแตงแล้วครับปกติเพิ่นใส่ตะเกียบ ซุมเฮาในมือปุ่มๆดึงเลย <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บบ่ โอ้ เหี้ยหวดกันแล้วเนี่ย
รสชาติคือแซ่บแต่ว่า ปาด เสียงหยำนี่บ่ธรรมดา
แซ่บมาก เป็นเมนู ง่ายๆครับมื้อนี้ <laughs> มือปุ่มๆยุบหลายๆใส่เลยครับ แซ่บบ่แซ่บฟังเอาเด้อครับเสียงยำ <laughs> คำใหญ่ๆเพื่อ FC นำแน่น้องวุ้นน้องวาย แบบกรอบเนาะ
จ้ะ แครอท
แครอท วายคำใหญ่ๆเลยครับฮึบ ครับ น้องวุ้น
<laughs> เอ๊ะ
โอ้ยฮึบ คนอย่างคนบ่มีแขว <laughs> แม่นบ่น้องวุ้น ขอดำก็อย่าเว้านำข่อยหลายข่อยคายำ <laughs> เห็นได้ คำใหญ่ๆครับ
อื้อหือน้ำตาไหลเลย
ขี้เหงื่อบ่
บ่จ้ะ นูนกินมักพริกมันเผ็ด <laughs>
ลองชิมเบิ่งมันจะออกหวานๆ เป็นเมนูกินเจ
อืม
10ถุงครับมื้อนี้
หืม
10ถุงครับ
อ๋อ อืม
ยันงุนบ่อิ่ม
อืม
แบบคักเลยเนาะ
เรื่องจริงสิพ่อดำ หนูสิกินเบิดอยู่บ่
ยำก๊อดก๊อดก๊อดเนาะ
ก็บ่ได้ยำยากเลยนะพ่อดำเนาะ
แม่น แซ่บบ่ แครอท หวาน
จ้ะ
บ่อยากเชื่อเพิ่นว่า
เอ้ยอ๋อ แซ่บ
แซ่บ ของแนวมันแซ่บเนาะ โอ้ เคยคำใหญ่แท้ครับ
อืม กินเบิดอยู่บ่น้อน้องวุ้น
ของแท้มาเองครับ ครับ นี่รอเรื่อยๆเตะลงโกเลยมัน เอามาทางเออวายนะครับ แครอทเฮา แครอทนี่เป็นอาหารน้องวุ้น ว่าน้องวุ้นเป็นสัตว์ เป็นกระต่าย
เริ่มรู้เลยแล้วว่าน้องวุ้นเกิดปีกระต่าย แต่ทำไมเสือได้กินแครอทอ่ะ
เอา
<laughs>
เสือได้กินแครอทมีอยู่สิครับ
อันนี้เสือกินแครอท
เห็นบ่
พ่อดำเกิดปีหยังเอ้ย เออปีหยัง
พ่อดำนะ
อืม
พ่อดำเกิดปีแมวครับแมวแมว
<laughs> อืม ฮะ
แซ่บน้องวุ้น เอา แอนวุ้นอยู่บ่ถึง
ตอนยังน้อยน้องวุ้นคิดว่าน้องวุ้นเป็นกระต่ายน้องวุ้นสิใช้ชีวิตแบบกระต่าย <laughs> อืม
ไงระวังติดคอนะครับ
จีกออก
บ่อยากยำดังดอกครับแต่ว่ามันดังเองมัน <laughs> คำนี้ไง หยอดใส่ตาน้องวุ้นมานี่ อีกบองแตง เป็นไงน้องวาย แซ่บเนาะ
ติดคอ
เอามันอิ่มเลยครับมื้อนี้เฮา
หากับให้เราไหม
มันติดคอบ่
แล้วก็เมียมันก็ออกคืนบ่ได้ไงพ่อดำ
บ่
จ้ะ
ลงสีขอสีดีครับ เป็นไดสิเงียบอุ้ยซุยแท้บัดนี้ ค่ายำพี่น้อง เอายั่วๆเลยน้องวุ้นบอกเพิ่นว่าเพื่อ FC นะ
เพื่อบ่ทุกคนเด้อจ้ะ
เผ็ดบ่
เผ็ดเลยเนาะ
เดี๋ยวถ้าพ่อดำเอาข้างลุมวางมันถึงจิ้มหลายๆ ติดแคลหน่อยเนาะ วันหยุดมากินนำกัน เนาะ ดอกจุ่มๆ เห็ดหยังน้องวุ้น
เห็ดเข็มจ้ะ
พ่อดำลืมเลย กินไปกินมาลืมเลย
เห็ดเข็มเด้อจ้ะนี่เห็ดเข็ม
แดดซองเนาะ
เห็ดเข็มจ้ะ ว้าว
โอ้หลายบ่ได้เลยมื้อนี้ค่ายำ
คำพูดยำนะอือลึด ตาย
มันเป็นอะไรบุญ บอกความรู้สึกเพิ่นไป ว่ามันแซ่บส่ำใด
มันแซ่บแฮงจ้ะแต่ผู้ใดบ่มีแข้วแนะนำอย่ากิน
ผู้มีแข้วให้น้องวุ้นกินเพื่อเลยครับ เออบดละบาดนี้โอ้ยมีแฮงเด้
บวกกับแดดจะเป็นน้ำมันใหม่เลยนะ บางข้างหน้า ไปปลาพอดำบัดนี้น้ำกันนะ
อิ่มบ่
จ้ะ เต็มท้องเลย
อยู่คือกันครับพ่อดำก็ดี <laughs> เอาพี่น้องผู้เพิ่นสั่งไข่เนาะฮอดหลายคนแล้วครับเพิ่นโทรมาเพิ่นมาบอกเนาะแตกครับแตกเพิ่นว่าแตกกับบ่เป็นหยังครับคันมันเสียหายบ่าวดำก็เคลมคืนให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
จ้า
ถึงสิบ่มีกำไรก็อย่ามันดอกกินนำกันครับบ่แม่นว่าจังซั่นจังซี้เนาะน้องวุ้นเนาะ
จ้ะ
<laughs> เล็กๆน้อยๆขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะให้พ่อดำแน่น้องวุ้นแน่น้องวายแน่ครับแล้วมากินแซ่บๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เบิ่งแยงดูแลกันไปเพิ่นว่า <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ